อย่างนั้นแหละใช่เลยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ แกล้งคนนี้มันเถอะอะไรวะเนี่ยผีเหรอวะ
เฮ้ยแกนะ
ฮะ
รักเจ้านี่มากใช่ไหมล่ะ
อะไรวะนั่นนาย นี่แกเป็นใครกันวะแล้วดูท่าเดินมันสิ ผมไปไม่ได้แล้วเกินไปแล้วอย่างนี้แกต้องโดนปืน โหก็เจ๋งดีนี่เฮ้อ ทำได้เหรอนี่
ยืนส่องหำ
เกินไปเกินไปแล้วเอามาเลยท่าข้า บ้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแกต้องโดนดีแน่อะฮะ อะไรกันความเร็วนี่มัน แล้วนั่น ฮะ นี่แกไม่ธรรมดาเลยนี่นะโอเค เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
งามงามอร่อยมากๆเลย จะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
บ้าเอ้ย
อะไรเอาเดี๋ยวก่อนนะ
นี่มันอะไรวะเนี่ย
รู้สึกแปลกๆอยู่ก่อนด้วย
จงรับไปซะ
ทำไมทั้งห้องเหลือฉันคนเดียวเดี๋ยวไม่นะนั่นไงกูว่าแล้ว
ไปเลยเฮ้อ
อย่านะ
ถูกตัดระบบเชื่อมต่อฮะนี่แก
มีแค่นี้สินะ
ฮะเดี๋ยวก่อน นี่แก
แก ต้องตาย
บ้าเอ้ยมันหายตัวไปได้ โถ่ย
นี่ฉันอยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย
นั่นแกคิดจะทำอะไรนะนั่นมันของของฉันต่างหาก
เดี๋ยวก่อน แดงนี่นายหักหลังฉันนี่นายไม่ใช่เพื่อนฉันเหรอ
ม่วง ฉันเป็นเพื่อนนาย ใช่ไหม
แก หักหลัง
ก็ฉันทำเพราะความจำเป็นนะ
หมดคำจะแก้ตัวหรือยัง
ก็ได้อยากจะสู้ใช่ไหมโอเคเลย แกไม่ใช่เพื่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะ แกน่ะก็แค่คนที่อ่อนแอแล้วมันเป็น impostor เท่านั้นแหละ เฮ้ยนี่แก ไม่เป็นไรเลยหรือไงวะเนี่ยได้อย่างไงต้องโดนเต็มๆแกก็แค่ คนที่โดนหลอกใช้
ฉันก็แค่ คนที่ไม่มีเพื่อน
ชัยชนะ